เอาปัจจุบันนี้ให้ดีที่สุดนะ เอาปัจจุบันนี้ให้ดีที่สุดซะก่อน มาสวยตายแท้บนเห็นไหม เทศจะมาจบแล้ว เทศปฏิบัติเบื้องต้น สอนเด็กหญิง เข้าโรงเรียนใหม่ คือเด็กหญิงสุ สุสุสุรินทร์ หมอประเดินดอกนั่งสมาธิ เอานั่งสมาธิ มานั่งสมาธิ พูดถึง นักเรียนใหม่ นักเรียนใหม่มาจากสุรินทร์ คือเด็กหญิงสุภาพรเออ มาจากสุรินทร์ มาเข้าโรงเรียนใหม่ หลวงปู่ก็ สอน เรื่องกรรมฐาน คือกรรมฐาน เบื้องต้นนะ กรรมฐาน กรรมฐานเบื้องต้น คือการฝึกจิตนี่แหละ คือการฝึกจิตให้จิตตั้งมั่นเรียกว่าสมาธินั่นแหละคือฝึกกรรมฐาน คือฐานของจิต เราต้องฝึกอาศัยการฝึกฝน ฐานของจิต เรียกว่ากรรมฐาน คือฐานของจิต เรียกกรรมฐานกรรมฐานนั่นแหละ ถ้าจะแปลตรงๆก็คือกรรมก็คือการกระทำ เราทำฐานของจิตเรียกว่ากรรมฐาน ทำฐานของจิตให้จิตตั้งมั่นมั่นคง เรียกว่ามันเกิดจากการกระทำของเรา จึงเรียกว่าเข้ากรรมฐานนั่นแหละ ในเมื่อฝึกฐานของจิตตั้งมั่นมั่นคงแล้วก็ เรียกว่าสมาธิตั้งมั่น นั่นแหละ สมาธิ ตั้งมั่นคือจิตมั่นคง จิตไม่วอกแวกไม่คลอนแคลน เรียกว่า ฐานมันแน่นฐานมันดี คือฐานของจิต มันเกิดขึ้นจากการกระทำของเราการฝึกฝนการกระทำการอบรม นั่นแหละเกิดขึ้น <coughs> จึงเรียกว่ากรรมฐาน การเดิน <coughs> ก็อย่างอธิบายมานั่นแหละ คือกราบแล้วก็ สวดมนต์ย่อทำวัดย่อ ทำวัดย่อ แล้วก็ รวบรวมสติ รวบรวมสติแล้วก็ บริกรรมอย่างที่หลวงปู่อธิบายไปนั่นแหละ พุทโธพุทโธพุทโธอันนั้นคือการนั่ง การเดิน การเดินก็อย่างหลวงปู่อธิบายแหละเดิน เราจะยืนหรือนั่งอธิษฐานจิตซะก่อน ยืนก็ดีนั่งก็ดี ตามอัธยาศัยแล้วก็ประนมมือขึ้นอธิษฐาน จิตนั่นแหละคืออันดับต่อจากนี้ไปข้าพเจ้าจะเดินจงกรม ภาวนาบูชาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ ขอให้ข้าพเจ้าเกิดสติเกิดปัญญาดวงตาเห็นธรรม เพื่อความพ้นทุกข์ ระหว่างมือเราประนมอยู่แล้วก็มีสติก็วางมือลง วางมือลงให้สุดแขนเหยียดให้สุดแขนพอดีแล้วก็เอามือไขว้กัน เอามือไขว้กันระหว่างมือซ้ายกับมือขวา ไขว้กันระหว่างสุดแขนพอดี ท่าน ว่าไว้ตามปฏิปทาหลวงปู่มั่น ไม่ให้เดินไขว้แขน เดินไขว้แขนก็ไม่ได้ เดินกอดอกก็ไม่ได้ เดินเอามือไขว้หลังก็ไม่ได้ เดินเอามือขัดงอนก็ไม่ได้ อย่างเราขัดงอนเจ้าว่าขัดงอน เอามือขัดงอน แล้วเอามือขัดท้ายทอยไม่ได้ <coughs> นั่นแหละถ้าเราไปทำอย่างนั้น ก็เรียกว่าเราไม่เคารพธรรมธรรมไม่เกิด ทำไม่ถูกวิธีทำไม่เกิด ทำด้วยความประมาทอยากทำยังไงก็ทำ เดินไกวแขนเหมือนกับชาวบ้านเขาเดินไปไร่ไปนา นั่นแหละไม่ใช่เดินจงกรมไม่ใช่เดินบูชา คุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์เดินเหมือนกับ ชาวบ้านเขาเดินไปเล่นไปให้ไปไร่ไปนา <coughs> อานิสงส์ไม่เกิดเพราะเราไม่บูชาธรรม เราไม่เคารพธรรม นั่นคือการเดิน ต้องสำรวม นะสำรวมกิริยากายของเรา เดินก็เดิน ให้ เคารพธรรมนะไม่ใช่ว่าจะเดิน กวยแขนอยากเดินมือกอดอกขัดหลัง ก้อยหลังไม่ได้นะนะ นั่นเรียกว่าไม่เคารพธรรม ธรรมไม่เกิด ธรรมจะเกิดสำหรับผู้เคารพธรรม ผู้บูชาธรรม ธรรมจึงจะเกิด ธรรมจึงจะเข้าถึงจิตถึงใจนั่นแหละ เราทำสักแต่ว่าทำก็เสียเวลาเหนื่อยเปล่า ทำพอเป็นพิธี เสียเวลาเหนื่อยเปล่า เราต้องทำจริงนั่นแหละ ไม่ว่านั่งก็ดี ไม่ว่าเดินก็ดี ต้องทำจริง ทำด้วยความเคารพ นอบน้อมบูชาจริงๆ ผลจะเกิดแก่ผู้ปฏิบัติ ผลจะเกิดแก่ผู้เคารพนอบน้อมนะ คุณงามความดีจะเกิดขึ้นแก่เรา แต่ถ้าใครไม่เคารพ ธรรม ไม่นอบน้อมต่อธรรม ธรรมก็ไม่เกิด ธรรมเข้าไม่ถึงจิตถึงใจนั่นแหละ เพราะทิฏฐิมันขวาง ทิฏฐิขวางธรรม ธรรมเข้าไม่ถึงจิต ก็เดินเสียเวลาเหนื่อยเปล่านั่นแหละ เดินพอเป็นพิธีไป เดินเลื่อนลอยๆไป เดินสักแต่ว่าเดิน เดินพอเป็น พิธี เดินพอเป็นธรรมเนียมทำนองไป แค่นั้นแหละ กิเลสไม่หลุดไม่ล่วง ทำไม่เกิด ด้วยความประมาท เสียเวลาเหนื่อยเปล่านั่นแหละ ถ้าทำแบบนั้นไม่ทำดีกว่า นอนดีกว่า ทำพอเป็นธรรมเนียมทำนอง ทำพอเป็นพิธีนี่อย่าทำเลย มันเสียเวลา มันเหนื่อยเปล่า เราทำต้องทำ เสียสละบูชาคุณ พระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์จริงๆ นั่นแหละจึงจะเกิดอานิสงส์ ธรรมจึงจะเข้าถึงจิตเรา เข้าถึงจิตถึงใจผู้ปฏิบัตินั่นแหละ ผู้เคารพผู้นอบน้อม ด้วยความไม่ประมาท นั่นคือการฝึกเบื้องต้นจริงๆ ต้องฝึกให้ถูกวิธี มันจึงจะไม่เสียเวลาไม่เหนื่อยเปล่า นั่งก็นั่งด้วยสติ นั่งก็นั่งด้วยสติ เดินก็เดินด้วยสติ นั่งด้วยความเคารพนอบน้อมจริงๆ เดินก็เดินด้วยสติ เดินด้วยความเคารพนอบน้อมจริงๆ นั่นแหละเราจะได้รับผล ผลจะเกิด ขึ้นแก่เรา <coughs> น่าก็มีขันติ มีสติ มีขันติ <coughs> ขันติก็คือความอดทนนั่นแหละ มีสติ มีขันติประกอบกัน ถ้าไม่มีขันติ จิตก็ไม่สงบ เพราะว่า ไม่มีขันติไม่มีความอดทน แล้วก็ปวดแขนปวดขาแล้วก็ปวดหลังปวดเอวก็ไปทำตามกิเลสตัวไหน เรียกว่าไม่มีขันติไม่มีสติไม่มีขันติ หาความสงบไม่ได้หาความว่างไม่ได้ นั่นแหละ ดังนั้นฝึกให้มาก ฝึกให้มากฝึกขันติ ฝึกสติฝึกขันติให้มาก อันดับแรกให้ผ่านเวทนาให้ได้ เบื้องต้นจริงๆนี่ฝึกสติฝึกขันติ ให้ผ่านเวทนาเบื้องต้นให้ได้ คำว่าเวทนา ก็คือการเจ็บการปวดนี่แหละเจ็บปวดเหน็บชาต่างๆ คันคายก็เรียกว่าเวทนา มันคันมันคายมันมึนมันชามันเจ็บมันปวด ก็ให้มีขันติมีสติ อย่าไปทำตามอาการนั่นนั่น นะ อาการนั่นก็สักแต่ว่าสมมติว่ามัน คันมันคาย ตามหลังตามเอวตามหัวตามไหล่ นั่นก็คืออาการนั่นแหละ ให้มีสติให้มีขันติ เดี๋ยวอาการนั้นเขาจะผ่านไปดับไป นี่คือ การฝึกจิตให้ผ่านเวทนา แม้แต่ความ มึนชาตามหลังตามเอวตามขา ตามเท้า ก็ให้มีสติมีขันติ นั่นก็เป็นสภาวะของธรรมเป็นอาการของธรรม ให้มีสติระลึกได้อยู่งั้น มีสติระลึกได้อยู่นี่ก็คืออาการของธรรม สภาวะของธรรม ถ้าเรา ไม่ทำตามเขาเขาก็ผ่านไปดับไป จึงเรียกว่า ไม่เที่ยง อนิจจังทุกขังอนัตตาอนิจจังเกิดขึ้น ทุกขังทนไม่ได้ อนัตตาก็แตกดับไปนั่นแหละคืออนิจจังทุกขังอนัตตา ต้องมีสติมีขันติ อาการนั่นสภาวะนั่น ลักษณะนั่นก็จะผ่านไปนั่นแหละ นี่เรียกว่าฝึก จิต ฝึกจิต มี สติมีขันติ ให้มีความอดทน ให้มีสติให้รู้อาการนั่น อาการนั้นเกิดเราก็รู้ เดี๋ยวเขาก็เปลี่ยนไปดับไปอยู่งั้น ถ้ามีสติมีปัญญาแล้วก็ จิตมันจะหมุนไปตามตามธรรมนั่นแหละ จิตจะปล่อยเวทนา จิตจะปล่อยเวทนาถ้าจิต ปล่อยกายเวทนานั่นก็ดับนั่นแหละ คือจิตไม่ยึดมั่นถือมั่นใน อาการนั่น เหมือน กับว่าไม่มี มีกายก็เหมือนกับว่าไม่มี ถึงขั้นนั้นแล้วมีกาย ก็เหมือนไม่มี มีเวทนาก็เหมือนไม่มี ถ้าจิตสงบรวมลงถึงขั้นนั้นแล้ว เกิดขึ้นจากการฝึกการปฏิบัติตนนี่แหละ เป็นได้ทุกคน เป็นได้ทุกคนนั่นแหละ คอยมีสติมีขันติ เป็นได้ทุกคนถึงขั้น ตามชื่อของธรรมเขาเรียกว่าอัปปมานานั่นแหละ อัปปมานาสมาธิมันลงถึงขั้นนั้นแล้วก็ไม่มี ไม่มีปัญหาอะไร เวทนาต่างๆไม่มี มีกายก็เหมือนไม่มี แม้แต่คำบริกรรมที่เราบริกรรมอยู่พุทโธพุทโธพุทโธนี่ก็จะ ดับปุ๊บลงในขณะนั้นเลยนั่นแหละ เรียกว่าลง ถึงขั้นอัปปมานา ว่างไปหมด จะเหลืออยู่แต่ผู้รู้เท่านั้นเอง กายก็ มีเหมือนไม่มี เวทนาก็ดับไป ดับไปหมด แม้แต่คำบริกรรมเราบริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธก็หยุดสนิทเลยนั่นแหละไม่มี จะเหลืออยู่แต่ผู้รู้ว่าเออมันดับไปทุกอย่างดับไปหมด เหลือแต่ผู้รู้อย่างเดียว นั่นเรียกว่าว่างจริงๆนั่นคือว่างจริงๆกายมันว่างวาง จิตมันว่างกาย จิตว่างกายก็ว่างไปหมด คือเหลือแต่ผู้รู้อย่างเดียว ถึงขั้นนั้น เรียกว่าขั้นวางนั่นแหละ นั่นคือขั้นต่อไป อันดับต่อไปนั่นแหละ เราเอาเบื้องต้นให้ได้ซะก่อน สติขันตินี่เอาให้มั่นคงซะก่อน นั่นแหละ ความสงบความว่างความวางอยู่ข้างหน้าเรานี่แหละ เอาเบื้องต้นให้ผ่านซะก่อน อาศัยการฝึก อาศัยการฝึกอาศัยการอบรมจิตนี่แหละ เป็นได้ทุกคนนั่นแหละ เข้าถึงอัปปมานาสมาธิได้ทุกคน นั่นแหละ ลงถึงขั้นนั้นแล้วเราจะรู้ว่า จิต แปลกประหลาดจิตน่าอัศจรรย์ ในขณะนั้น ไม่มีอะไรจะคิดก็คิดไม่ได้นะ ในขณะ จิตวางแล้ว คิดอะไรไม่ได้ เวลาถอนออกมาพี่ เวลาถอนออกมาแล้วจิตไม่อยู่ระดับ อุปจารสมาธินี่ พอถอนออกจาก พอถอนออกจากความว่างความสงบเรียกว่าอัปปมานานั่นแหละ ถอนจะออกจากความว่างความสงบเรามาตั้งอยู่ อุปจาระคือขั้นกลางๆนี่แหละเราจะพิจารณา เราจะใคร่ครวญดู เหตุที่เกิดขึ้น จะเห็นได้ชัดเจนว่าโอ้ยนี่คือจิตตั้งจิตเดิม น่าอัศจรรย์จริงๆแปลกประหลาดจริงๆนี่แหละ คือถอนขึ้นมาอยู่ระดับกลางๆนี่เราจะพิจารณา เหตุที่เกิดขึ้นนั่นน่าอัศจรรย์จริงๆ ท่านจะบอกว่านะจิตน่าอัศจรรย์ จิตแปลกประหลาดจิตน่าอัศจรรย์แต่เกิดมา แต่วันเกิดถึงวันนี้ ก็ยังไม่เคยพบเคยเห็นไม่เคยเจอ เพิ่งจะมาเจอเดี๋ยวนี้เองนั่นแหละเรียกว่า อัศจรรย์ แปลกประหลาดจริงๆนั่นแหละเรียกว่าจิตตั้งจิตเดิมจริงๆไปอย่างนั้น จึงว่าจิตแปลกประหลาดจิตน่าอัศจรรย์ อันนี้ จะรู้ได้เฉพาะผู้ปฏิบัติเท่านั้น ส่วน ผู้ไม่ปฏิบัติอ่านตำราเรียนตำรา ก็ไม่ถึงของจริงเข้าไม่ถึงของจริง ก็พูดได้อยู่แต่เข้าไม่ถึงของของจริงไม่ได้สัมผัสของจริง อาศัยการฟังมาเรียนมาจำมา ก็พูดได้ แต่ไม่ได้สัมผัสธรรมแท้คือของจริงนั่นแหละ ผู้จะได้สัมผัสก็คือผู้ปฏิบัติเท่านั้น จะได้สัมผัสธรรมแท้ รู้แจ้งเห็นจริงในธรรมจริงๆสำหรับผู้ปฏิบัตินั่นแหละ ไม่สงสัย ไม่สงสัย คือ ปัญญาเห็นธรรมไม่สงสัย เห็นเพียงใดก็หายสงสัยเพียงนั้น เห็นเพียงใดรู้เพียงใดก็หายสงสัยเพียงนั้นนะ คือปัญญาเห็นธรรม เห็นธรรมแท้ไม่สงสัยเห็นแล้วก็ดับไปผ่านไป ไม่ไปยึดมั่นถือมั่นเห็นแล้วก็ผ่านไปดับไป อ่า นั่นคือการปฏิบัติ การบำเพ็ญการภาวนา เป็นได้ทุกคนนั่นแหละ มีสติมีปัญญา สติสัมปชัญญะครบบริบูรณ์ ต้องเป็นได้ทุกคนสำเร็จได้ทุกคนนั่นแหละ <coughs> ด้วยสติปัญญาด้วยศรัทธาความเพียร สำเร็จได้ทุกคน แต่เบื้องต้นนี่เราต้องเข้าให้ถูก ปฏิบัติให้ถูกให้ถูกวิธีจริงๆศึกษาเรียนรู้ ให้ท่องแท้ นั่นแหละเราจึงจะ หาทางแก้ให้ถูกวิธี เราจึงจะไม่หลงทาง ถ้าเราไปทำสุ่มทำเดา ไม่มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ อบรมแนะนำเราก็อาจจะหลงทางได้ ไปทำเอง ไปอ่านตำรามาไปฟังมาแล้วก็ มาทำโดยไม่มีครูบาอาจารย์ กำกับดูแลให้ก็เสียได้ เสียคนได้เป็นบ้ามามากต่อมาก สำหรับพวกเอาไปปฏิบัติเองอ่านหนังสืออ่านตำรา แล้วก็ไปปฏิบัติเวลามันเกิด ไม่รู้ว่ามันเป็นสัมมาทิฏฐิ หรือว่าเป็นมิจฉาทิฏฐินั่นแหละ ส่วนมากก็เป็นมิจฉาทิฏฐิแล้วว่าเห็นผิด แล้วเห็นผิด เพราะไม่มีเพราะไม่ครูบาอาจารย์กำกับแนะนำให้ มันเป็นด่านแรก ด่านอันตราย พอจิตสงบประเดี๋ยวประดาวมันจะเกิดนิมิตเกิดฌานนั่นแหละ เกิดฌานขึ้นจะเป็นเสียงก็ดีจะเป็นรูปก็ดี จะต้องเจอแทบทุกคน ด่านแรกนี่จะต้องเจอแทบทุกคน บางคนก็ได้ยินเสียงแว่วมาอ่า บางคนก็เห็นภาพ ขึ้นมานั่นแหละนี่คือด่านแรก เรียกว่าเกิดขึ้นในขณะ ต้นๆนี่แหละ ด่านแรก ด่านอันตราย ท่านจึงให้หาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ ท่านชำนาญในการเข้าสมาธินั่นแหละ จึงจะไม่หลงทางไม่เสียหาย ด่านแรก จิตสงบประเดี๋ยวประดาวท่านเรียกว่า คณิกะ ด่านแรกเนี่ย สงบบ้างไม่สงบบ้างสงบบ้างไม่สงบบ้าง ปรุงแต่งบ้าง สงบบ้างนี่คือด่านแรก นิมิตจะเกิดขึ้นในขณะนั้นแหละ ในขณะที่จิตปรุงแต่งไปจิตก็สงบบ้างปรุงแต่งบ้าง อาการนั้นจะเกิดขึ้น มีเสียงมีรูปเกิดขึ้นมา เนี่ยด่านแรกด่านอันตราย ส่วนมากคนไปเสียตรงนี้แหละ ก็นึกว่าตนเองปฏิบัติดีภาวนาดี เห็นนิมิตนั่นเห็นนิมิตนี่ ได้ยินเสียงนั่นได้ยินเสียงนี่ก็นึกว่าตนเองปฏิบัติดี แก่กล้าขึ้นแก่กล้าขึ้นก็เสียคนไปเลยก็มีมากต่อมากนั่นแหละ คืออันตราย ที่เขามาให้หลวงปู่แก้แก้จิตให้ ก็หลายคนต่อหลายคน ก็เพราะไปทำเองนี่แหละ ไปฟังมาไปอ่านตำรา แล้วก็ไปปฏิบัติเองโดยไม่มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์กำกับดูแลให้ ไม่มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์แก้จิตให้ ก็หลงทางไปเลย เสียสติเป็นบ้าไปเลยก็มี เอาไม่คืน ก็มี เข้าใจตัว เด็กหญิงสุภาพร เข้าใจเนาะ อ่าหลังเบื้องต้นเราเท่านี้แหละเนาะ ค่อยปฏิบัติไปค่อยศึกษาไป ก็จะเจริญขึ้นเจริญขึ้น ด้วยศรัทธาด้วยความเพียร สร้างศรัทธาให้เกิดซะก่อน มีศรัทธามีความเพียร ประกอบนั่นแหละก็ได้มรรคได้ผลเป็นพักๆพักๆขึ้นมา ขอให้มีศรัทธาสร้างศรัทธาความเชื่อ <coughs> ให้เกิดซะก่อนให้มั่นคงซะก่อน เชื่อใครเชื่อพระธรรม เชื่อคำสอนของพระพุทธเจ้า นี่เรียกว่าศรัทธาความเชื่อ เชื่อโดยปัญญาไม่ใช่ว่าเชื่อแบบงมงาย คำว่าเชื่อมันมีทั้ง ดีทั้งเสีย ถ้าไปเชื่อแบบผิดๆก็เสียหาย ถ้าเชื่อพระธรรมเชื่อคำสอนพระพุทธเจ้า ไม่มีเสียหายมีแต่ดีกับดีนั่นแหละ ให้เชื่อพระพุทธเจ้าเชื่อพระธรรม เชื่อพระสงฆ์ที่ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เรียกว่าเชื่อด้วยปัญญา เอาละเนาะสมควรแก่เวลา เอวัง
สาธุ ผมขอโอกาสครับมื้อนี้กับผมมาผู้เดียวครับผม
เพลงมาผู้เดียว
ขอโอกาสครับมา ไปใช้เอ็นล่าครับไปอบรมมื้ออื่นครับผม
ลบยัง
อบรมคนพิการครับผม
ไม่ว่าเอาลบอบตไหม วันต้องสมัครอบตไหม
เด็กชายเอ็น เกเล่ครับ
เกเรแล้ว
อัน อันเป็นตัวแทนคนพิการครับเขาเจ้ามาเอิ้นเอาครับผม
เป็นตัวแทนคนพิการ
ครับผม
เป็นนายก บ่ เป็นนายกคนพิการบ่
ขอโอกาสบ่ละครับเพิ่นก็สิ เขาทา ตา อันของเทศบาลครับ
เขาตาเทศบาล ก็คือข้อมูลที่
ครับผม
มื้อเมียเจ้าเอาฟืนมาให้ข้อยนำบ่
อะไรครับ
อั่น ฟืนข้อยเอาของให้แหน่ อั่น หม้องล้างถ้วยครัวกลางเลาะกก อั่น ยูคาแหม เออ
ถือมาอยู่วะ
ไว้ก่อนบ่ถึง